เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับล็อกสเปคกองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องอยู่ในระดับเดียวกับทางแฮร์รี่เคนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานจาก Evening Standard ครับก็มีการรายงานข่าวว่าในเวลานี้นะครับทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้มีการวางแผนแล้วครับถึงการเสริมทัพในช่วงของซัมเมอร์นี้โดยในรายงานข่าวก็บอกว่าตอนนี้นะครับทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้ล็อกเป้านะครับว่ากองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมีความสามารถอยู่ในระดับเดียวกับทางแฮร์รี่เคนเลยครับ สำหรับเซอร์จิมแรดคลิฟครับแล้วก็ทีมงานจะเข้ามาร่วมบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับหลังจากประสบความสำเร็จในการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเรื่องบทบาทในการซื้อขายผู้เล่นอะไรต่างๆนะครับก็จะขึ้นอยู่กับทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับ โดยทาง Evening Standard นะครับนอกจากมีการรายงานเรื่องของกองหน้าที่ทางทีมงานของเซอร์จิมล็อกสเปคต้องอยู่ในระดับเดียวกับแฮร์รี่เคนแล้วนะครับก็ยังบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงของซัมเมอร์ที่ถึงนี้ต้องการเพิ่มเติมอีกสามตำแหน่งด้วยนะครับนอกจากกองหน้าแล้วนะครับก็ต้องการกองกลางหมายเลขแปดต้องการแบ็คขวาแล้วก็ต้องการเซนเตอร์แบ็คอีกหนึ่งคนละครับ ก็ต้องมารอดูกันละครับว่าสี่ตำแหน่งนะครับที่ทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟเขาตั้งเป้าเอาไว้นะครับแมนยูจะได้มาสี่ตำแหน่งเลยหรือเปล่านะครับส่วนในเรื่องของกองหน้านะครับที่มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าระดับเดียวกับแฮร์รี่เคนแล้วนักเตะอย่างลาสมุทฮอยลุนจะไปอยู่ที่ไหนนะครับในรายงานข่าวก็บอกว่าลาสมุทฮอยลุนนะครับทางทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟเขายังเก็บไว้กับทีมนะครับเพราะอยู่ในแผนการทำทีมเห็นถึงความมุ่งมั่นเห็นถึงความตั้งใจของเด็กคนนี้นะครับก็เชื่อว่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของทางทีมงานเซอร์จิมแรดคลิฟต่อไปละครับ ถ้าจากรายงานข่าวแล้วได้มาจริงๆสี่ตำแหน่งนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะทำให้แมนยูดีขึ้นแน่ๆนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งเกมรุกที่มันฝืดมากๆในตอนนี้นะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมอยู่ณขณะนี้นะครับถ้านึกถึงกองหน้าที่อยู่ในระดับเดียวกับแฮร์รี่เคนคุณอยากจะได้ใครมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนถ้าเกิดเป็นผมต้องการระดับเดียวกับแฮร์รี่เคนผมขอซอนฮึงมินได้ไหมถ้าเกิดได้ซอนฮึงมินมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือไม่ต้องปรับตัวแล้วนะครับเรื่องของสภาพร่างกายความแข็งแกร่งเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกก็เป็นมาแล้วนะครับนี่ระดับเดียวกับแฮร์รี่เคนอย่างแน่นอนครับถ้าได้ซอนมาทุกอย่างก็จบเหมือนกันนะครับส่วนในตำแหน่งกองกลางเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาก็ไม่ติดครับใครก็ได้แต่เกมรุกถ้าได้ซอนมานะ อยากได้มากๆครับอยากได้สุดๆไปเลยนะครับและเพื่อนๆเลยครับอยากได้ใครมาบ้างครับขอสี่ตำแหน่งเลยก็ได้ครับนอกจากกองหน้าแล้วนะครับไล่มาเลยครับกองหน้ากองกลางหมายเลขแปดเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็แบ็กขวาสี่ตำแหน่งนี้อยากได้ใครมาบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับ ใครอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next นะครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับ ตอนนี้ Suzuki มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้คุณแล้วครับ หากใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ ไปได้เลยนะครับ ไปดูตามรายละเอียดนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ รับรองเป็นข้อเสนอที่คุณไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ เป็นข้อเสนอที่คุณอยากได้แน่ๆนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะขับรถยนต์คันนี้นะครับว่ามันดีมากน้อยขนาดไหน คุณไปขับได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ